สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมในเกม
เดี๋ยวไปเอา
KUNGFU WARRIOR นะครับ
ข้าวเจ้าได้หรอ
โอเคครับ โอเคนะครับ ผมก็ ไม่อยากเปิดเสียงครับเพราะมันจะดังนะ เพราะผมดูคลิปไปแล้วนะโอเคนะครับด่านนี้นะครับเราไปเริ่มกันเลย เออ กดไม่ค่อยติด โหทำไมต้องหลับตาด้วยเออหลับตาด้วย <laughs> มันเดียวก็จอดแล้วเออ ไอพวกนี้คงจะอ่อนมากครับมันดาวตก <laughs> นี่เยอะเออ เรียบร้อยครับแค่หนึ่งหมัดก็จบ นี่โอ้โหเจ็บ โอ้เจ็บ โอ้ โอ้ โอ้ย ครับ นี่นะต่อยโอ้โหโคตรอึดเลย ทนได้อย่างไร แสดงว่าเออ ต่อยเออเฮ้ยอย่าจ่อเฮ้อ ทำไมทำไมไม่โชว์ I love you เลย ไม่โชว์ I love you นะครับอย่างอย่างอย่างย่อนะครับเห็นไหม เมื่อกี้โชว์ I love you อ่ะ นะครับเนี่ยอย่างย่อเห็นไหมครับ ไอตอนที่มันโชว์สุดท้ายอ่ะ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยย่อเห็นไหมครับ เออย่อ ต่อยครับ ผมก็ไปเก็บเงินมานะครับประมาณ ได้สามพันกว่าบาทนะครับอันนี้ผมไม่ได้โกงเลยนะ มันเพิ่มเงินไม่ได้นะครับถ้าผมโกงโกงเวลาแล้วล่ะล้อเล่นนะครับ <laughs> เอ้ยย่อบอลเต้าตก <laughs> โอ้โคตรเทพนี่ เรียนกูเรียนมาจากไซตามะเลยนะเว้ยเออต่อยครับโอ้โหเยอะมาก แล้วก็เจ็บด้วย เออ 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 เราได้ฆ่าไว้ตายแล้วครับแต่เรายังไม่ใช้นะนี่เออ เพราะว่า มันอาจจะหมดแล้วก็ได้ถ้ามันเป็นฝูงนะ อันนี้มันไม่ใช่มาเป็นฝูงครับ มันมา มันมาประมาณสองกว่าคนน่ะนะ ใช้ทำไมครับไม่เสียประโยชน์ครับ <laughs> ไม่ต่อยมันเอออะไรครับมันมาแล้วไม่ ไม่ได้แอบหรอกเลย ไม่ได้แอบเลยโอเคครับ ชึบ ย่อ เฮ้ยย่อเตะมากเลย แม่งเริ่มเป็นฝูงครับเริ่มมาแล้วเหรอเออเตะครับโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะอันนี้อันนี้แม่งเริ่มเยอะแล้วแม่งเริ่มเยอะแล้วแต่ไม่ใช้เลย เออย่อเออเออต่อย เออ อุ้ยเออ ต่อยครับ นี่แน่กระเด็นเลยเยอะ โอ้ มันก็เริ่มอึดขึ้นแล้วใช่ไหม ย่อ เฮ้ยย่อเฮือ ชุบชุบชุบเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อ โอ้โหแม่งคงจะเหนื่อยนะครับเพราะว่า อาจารย์ถูกฆ่าตาย เยี่ย ผมจะเล่นอีกหนึ่งด่านนะครับ ใช่ครับ ผมจะเล่นอีกหนึ่งด่านนะเพราะว่า แต่ละด่านผมจะเล่นประมาณสองครั้งพอ โอเค <laughs> โอ้โหมันมาแล้วครับ ไม่ต่อยครับไม่โชว์โอ้โหโอ้โหโชว์โชว์ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเออเยอะต่อยแม่งเออเฮือมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ เออ เจ็บครับเจ็บนี่นะ นี่โอ้โหเจ็บ กระโดดครับบัว ย่อเฮือเฮือเฮือแต่เออ เตะครับโอ้โหเจ็บครับโอ้โหเจ็บ มาเป็นฝูงเหรอ ไม่โอ้โหเจ็บเว้ย ไม่ต่อยเอาเฮือเจ็บโชว์ชาวล็อกด้วย เฮ้ยโชว์ I love you ครับ เยอะโอ้โหเจ็บโอ้โหเจ็บโอ้โหทำไมต้องโชว์ I love you ด้วย I love you ไม่แน่ใจครับว่าทำไมมันต้องโชว์ นี่เลย ต่อย โอ้โหเยอะแล้วครับเยอะแล้ว นี่ เออ มันต้องเจอแล้วครับ เออข้าไม้ตายย่อบัดพ้นเลย โคตรเทพครับ ย่อ หมัดพันลี้เมื่อกี้ครับ ชื่อว่าหมัดพันลี้จ้อ เฮ้ยย่อเฮ้ อย่อเฮ้ยย่อโอ้โหเจ็บเว้ย เรามีออร่าด้วยครับสีขาวอ้าวหายละ เออย่อต่อยแม่งเออวุซาลาเปาเจอแล้วครับเจอซาลาเปาเฮ้ยย่อเฮ้ยเจอโอ้โหเออ เลเวลจะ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 ย่อ ย่อ เฮ้ยจะจะย่อ นี่ ต่อยแทนแล้วกัน โหเยอะเยอะเยอะ ตานี้แม่งเยอะเว้ยเออต่อยครับ เก่งเกินไป โอ้โหเจ็บโดนปืนเลย เตะครับเตะกันคอเตะ เตะ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ โหเยอะเยอะเยอะอะเยอะนี่ โอ้โห มาแล้วใช่ไหมมาแล้วเหรออยากไม่ใช้ครับใช้ตอนสุดท้าย เออต่อเจาะเจาะเออมันยังไม่เยอะพอ นี่ต่อย นี่นี่โอ้โหไอตัวนี้ตัวซ้ายเหรอ เฮ้อโอ้โหไม่ใช่ตัวซ้ายละ <laughs> ต่อยครับต่อยเลย อู้เยอะเยอะใช่ไหม เอ้ยนี่เออเออ เจ็บเจ็บเจ็บนี่เจ็บ ตัวหน้าเลย ชุบชุบไอตัวนี้เหรอเนี่ย เยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะนะเว้ย โอเคครับจบดาแล้ว โอเคนะครับผมใครชอบนะครับผมอย่าลืม กดไลค์และกดแชร์ กดซับได้นะ เออจะเล่นอีกด่านก็ได้ไหม ครับ มาจะเล่นอีกด่านก็ได้มา ไม่มีปัญหาครับ <laughs> จะเล่นอีกด่านก็ได้มา เฮ้ยเฮ้ยโจ้เฮ้ยโจ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเทพ นะครับ มาจะเล่นประมาณสามด่านแล้วกันนะครับ โอ้โหเยอะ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 เหรอเยอะนะเหรอเออต่อยครับโอ้โหชูเยอะเฮ้ยเยอะโหแม่งบล็อกได้ทั้งหมด ดูสิดูสิว่าจะบล็อกอันนี้ได้ไหมไม่ โอ้โหเจ็บ แถมเรายังได้เงินก้อนโตด้วยนะครับนี่ ไอ้ป่าเอ้ย โชว์วันนี้ มันเริ่มเยอะแล้วครับ เราต้อง แถมเรามีออร่าสีขาวด้วยเฮ้ยย่า เห็นไหมครับเห็นไหม เฮ้ยโจโอ้โหโอ้โห เออ ที่จริง ที่จริงไอตัวเขียวนี่มันเยอะนะเว้ย นี่ นี่ นี่ชกแม่งเลย เอออุตส่าห์เร็วจากไซตามะโอ้โหเออ แม่งไม่ได้ผลเลยเหรอเอ้ยโจโอ้โจ เยอะแล้วครับเยอะแล้ว ถึงเวลาต้องใช้แล้วใช่ไหมยังครับ อันนี้มันยังไม่ เย้ยพอแล้วเว้ย โอ้ตายรัวๆครับ นี่ จุ๊บจุ๊บ อย่างเทพนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตายซะโอ้โหเยอะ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  เยอะเหรอ <laughs> โคตรอึดเลยนะครับ จะอึดไปไหนวะเออ นะครับเริ่มมีออร่าสีแดงแล้วเห็นไหมครับ สีแดงหรือสีส้มวะ โคบไอ ไอพวกนี้มันสามารถหยุดได้นะครับหยุดมันจักรวาลแล้วได้อืออือ เออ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  เอ เย่ เย่ ต่อยรัวๆ เย่เจ้าเจ้าโอ้ โอ้โห ถ้าใครอยากโหลดนะครับ หรือใครอยากเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในล่างคลิปเลยนะครับเย่เอาไปกินหมัดร้อยพันเลย เรียบร้อยครับ ได้เงินห้าพันจากที่นี่สบาย เย่ เอออ่าเจ็บ <laughs> มาดิ มาดิมาดิต่อยอะต่อยอะโอ้โห ใช้ปืนเลยเหรอ ใช้ปืนเลยเหรอ โอ้โห เจ็บ เจ็บเว้ย เจ็บเว้ย เว้ยแล้วครับ แม่งเริ่มเยอะแล้ว นี่ ต่อยหมัดด้วย หมัด หมัดเดียวครับ นี่ นี่ โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะไอ้หนู เยอะ เยอะ มันเยอะกันไป มันเยอะกันไป โอเค จะหมดหรือยัง ยังไม่หมดนะครับ เฮ้ย หลบหมัดนี่ได้เหรอ นี่ต่อยครับ ต่อยยี่โห ดูว่าแต่ละด่านนี่แม่ง ใช้เวลาแม่งเยอะชิบหายเลย เฮ้ยเจ้าเจ้าโอ้ ไม่ ไม่ เฮ้ยเหนื่อยมากครับ ตัวนี้ เฮ้ย นี่ต่อยต่อยต่อย อย่า อย่าโอ้โหโอ้โหต่อยเออเฮ้ย <coughs> มันเยอะครับ มันทำให้เราไม่ไหว โห มึงนี่ก็มาเยอะจริง โอ้โห มาเด้ไอ้หนู จะคิดอะไรอะไรก็ให้มันอร่อยหน่อย โอเคนะครับ ใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ